วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้งแอร์เอาไว้สำหรับจอดนอนต้องบอกงั้นเพราะว่าแอร์ของเราเนี่ยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องคือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ในรถคันนี้เป็นรถสตาร์เรีย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการติดตั้งมีอะไรบ้าง ไปตามมาดูเลย ให้มาดูมุมด้านท้ายก่อน จริงๆแล้วในรถคันนี้ ลูกค้าตั้งใจจะให้เราติดตั้งแอร์แบบที่เป็นแบบแอร์ร่วมหรือว่าแอร์ขนานแต่ว่าด้วยที่รถของเขายังใหม่แล้วก็ระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะเราก็เลยแนะนำให้เป็นแอร์รุ่นนี้ก็สามารถเปิดอยู่ในรถได้เหมือนกัน ก็เลยใช้เป็นรุ่นนี้เหมาะสมกว่านะครับเพราะว่าแอร์รุ่นนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเดินสายไฟร่วมกับรถเป็นแอร์แยกชิ้นต่างหากเลยเราเอามาแขวนแบบนี้วิธีแขวนของเราเนี่ยเราก็ใช้ตำแหน่งการยึดน็อตเนี่ยที่ตุ่มที่เขาเอาไว้ยึดพรมด้านบนเนี่ย เราก็ใช้ตำแหน่งเดิมของเขาเลย โดยที่ไม่ต้องเจาะรถตรงนี้เลย เราก็ทำไม้แผ่น plate เนี่ยขึ้นมาติดตั้งแล้วก็สามารถเอาคอยเย็นเนี่ยขึ้นมายึดได้ แบบนี้ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าตำแหน่งที่เราจะต้องเจาะก็มีอันนี้ครับ สายเส้นเนี้ย เห็นไหมสายเส้นเนี้ยเราใช้ เจาะนิดนึงเพื่อที่จะเอาท่อลงมาให้มันเรียบร้อยถ้าไม่เจาะตรงเนี้ยเราก็ต้องเดินยาวลงมาเลยก็จะดูยิ่งไม่สวยไปใหญ่ ก็จะเห็นท่อนิดนึงตรงนี้ ส่วนประกอบแบบอื่นก็จะมีแบตเตอรี่ วันนี้แบตเตอรี่เราแพ็คแบบนี้ เนี่ยเอามาดูใกล้ๆ รุ่นนี้เป็นขนาด280 แอมป์ในระบบ24 โวลต์
แล้วใช้งานได้นานไหมคะ
การใช้งานเนี่ยในแอร์รุ่นนี้นะแบตเตอรี่แบบเนี้ย เขาจะเปิดได้ ถึง25 ชั่วโมงในตอนกลางคืนนะต้องบอกก่อนว่าเวลาเปิดกลางคืนเนี่ยเราเปิดได้25 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันเนี่ยก็อาจจะกินไฟเยอะกว่าเพราะว่าแอร์ตัวเนี้ยถ้าเร่ง speed สูงสุดเนี่ยเขากินไฟ35 แอมป์ตอนที่ยังร้อนแต่ว่าถ้าเย็นแล้วเนี่ยอากาศเย็นแล้วหรือว่าอุณหภูมิลดลงเนี่ยเขาจะต่ำสุดที่10 13 แอมป์ก็จะเปิดได้ถ้าเราเปิดกลางคืนเนี่ย อากาศมันไม่ร้อนไงก็อาจจะเปิดได้ถึง25 ชั่วโมงที่เคยทดลองแต่ว่ากลางวันเนี่ยอาจไม่ถึงแต่กลางวันไม่เคยทดลองเลยไม่รู้
ในกล่องนี้มีอะไรอยู่บ้างคะ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเพราะว่า ไอ้รุ่นเนี้ยเราก็เพิ่งทำขึ้นมาใหม่ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นไม้เคลือบลามิเนตในการทำกล่องแต่ว่ารุ่นเนี้ยเราเพิ่งทำขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในเรามีอะไรบ้าง ไปเลย ในรถคันนี้ก็จะเป็นชาร์จแบบ2ระบบ ก็คือตัวนี้เป็นชาร์จไฟบ้าน หรือไฟ220เรานี่แหละ แบบนี้ได้30แอมป์ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นชาร์จจากไดชาร์จรถยนต์ ตัวเนี้ยก็สามารถชาร์จได้30แอมป์ต่อชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่า เราจะตั้งไว้แค่10แอมป์เพราะว่าเราต้องการไม่ให้ไดชาร์จเนี่ยหนักเกินไปเราจะตั้งไว้แค่10แอมป์ ให้ดูด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีเนี่ยมีวัดโวลต์ใช่ไหมแล้วก็ตัวเนี่ยพอร์ต USB เป็น power outlet ออก ใช้งานประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราไปดู หรือเราไปดูวิธีการใช้งานหน้ารถกัน เดี๋ยวเราพามาดูใต้ท้องนะครับตำแหน่งที่เราติดตั้งคอยล์ร้อนกับคอมแอร์ ของ ฮุนได สตาร์เรียคันนี้ เข้าไปดูเลย นะตำแหน่งตรงนี้ ที่เราติดตั้งคอมเพรสเซอร์ ของแอร์ไฟฟ้านะครับก็คือมุมนี้พอดีเขามีตำแหน่งเหลือให้ติดตั้งแบบพอดีเลย ไม่ต่ำด้วย ถ่ายดูจะชัด มุมนี้ครับติดตั้งคอมแอร์ ไฟฟ้า และตำแหน่งตรงนี้ติดตั้งแผงคอยล์ร้อนวันนี้เราเลือกเป็นชนิดแบบ2แผงเพราะว่าเนี่ยตำแหน่งตรงเนี้ย พื้นที่ถ้าเราใส่แผงที่ยาวกว่านี้อย่างเช่นพวก14คูณ23นี่มันใส่ไม่ได้อยู่แล้ว เราเลยเลือก14นิ้วคูณ14นิ้วแต่ว่าเรามาทำเป็นเบิ้ล2แผงแบบนี้ ก็มันติดตั้งง่ายนะครับ ใต้ท้องปกติแล้ว ในฮุนไดเนี่ย เราจะติดตั้งที่ยางอะไหล่ก็คือตำแหน่งตรงนี้ โดยที่ว่ารถลูกค้าคันนี้เขาเพิ่งจะซื้อมา ได้ยังไม่ถึงเดือนเลยก็เลยไม่อยากถอดออกนะครับเราก็เลยเอามาติดตั้งตรงนี้ให้แทนก็ทำได้ดี ครับแบบนี้เลย ได้ดูกัน นี่ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันต่อ นี่อันนี้ก็คือ มุมด้านหน้าของแอร์ ของเรานะครับแอร์เนี่ยมันก็คล้ายๆกับแอร์บ้านเราสามารถใช้รีโมทเปิดปิดได้ การใช้งานก็คล้ายๆกับแอร์บ้านเหมือนกันแต่แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ DC คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหม้อแปลง ต่อจากแบตเตอรี่ 24 โวลต์เนี่ยใส่ แล้วสามารถเปิดแอร์ได้เลย แอร์ก็จะทำความเย็นแบบนี้ ในแอร์รุ่นนี้สามารถปรับให้เป็นแบบ fixed speed ก็ได้แล้วก็สามารถปรับให้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ได้ตอนนี้เราปรับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์แหละตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 13 องศาเพราะว่า วันนี้ฝนตกอากาศเย็นต้องตั้งอุณหภูมิต่ำหน่อย ครับแค่นี้ก็ทำความเย็นได้นะ